ในการขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ เราจะต้องมานอนพักค้างแรมเนี่ยที่จุดกิ่วลมก่อน 1 คืนนะฮะ เพราะว่าในการเดินทางขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกเนี่ยจะต้องเดินทางตั้งแต่เช้ามืด ซึ่งในตอนที่เราไปเนี่ยเราเดินทางตั้งแต่ตอนตี 4เลย โดยในการขึ้นดอยผ้าห่มปกเนี่ยจะต้องใช้ไกด์นำทางด้วย เพราะว่าเส้นทางที่เราขึ้นไปเนี่ยเป็นการขึ้นเขา ระยะทางประมาณ 3.5 กิโลเมตร แล้วก็ตามทางที่เราเดินไปเนี่ยจะไม่มีไฟเลยนะครับ เราจะไม่เห็นด้านข้างทางเลยนะครับว่าเป็นอะไร เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องใช้ ไกด์ในการนำทางของเราด้วยนะฮะ โดยสิ่งที่จะต้องแนะนำทุกคนเลยก็คือ ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมและเตรียมน้ำดื่มไปด้วยนะครับ เพราะว่าระยะทางไกลมากนะฮะ 3.5 กิโลเมตร แล้วก็เป็นระยะทางที่ขึ้นเขาด้วย และบอกทุกคนเลยว่าเหนื่อยจริงๆครับ ในการขึ้นยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ เราก็จะใช้เวลาในการเดินขึ้นเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงครับ โดยในทริปนี้เราขึ้นไปจนถึงด้านบนเนี่ย 6 โมงเช้าเลย แต่เดี๋ยวเรามา ดูพระอาทิตย์ขึ้นก่อนดีกว่าว่า พระอาทิตย์ที่ขึ้นบนยอดดอยผ้าห่มปกจะสวยขนาดไหน และแล้วเราก็เดินทางมาจนถึงยอดดอยผ้าห่มปกแล้วครับ ข้างบนนี้เนี่ยเราสามารถมองวิวทิวทัศน์รอบข้างเนี่ยได้แบบพาโนรามา 360 องศาเลย อากาศก็ดีด้วย
ตอนนี้ เราก็เดินมาถึงแล้วครับ ยอดดอยผ้าห่มปก โอ้ยบรรยากาศตอนนี้เขาบอกว่าหนาวมาก เมื่อกี้เปิดดูในโทรศัพท์
1 องศา
อุณหภูมิ อยู่ประมาณ 1 องศาเซลเซียสนะครับก็ค่อนข้างหนาวเชียว
ที่นี่มีคลื่นด้วยนะคะ 4G มาเต็ม
อากาศดีมาก อากาศหนาวมากเลยครับ
คนก็เยอะในระดับที่พอสมควร เนาะ
ใช่
สำหรับดอยผ้าห่มปกนะครับ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ย 2,285 เมตร สูงเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยรองจากดอยอินทนนท์ครับ ดอยผ้าห่มปกเนี่ยจะมีเมฆปกคลุมยอดดอยแล้วก็มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีเลยครับ
สำหรับยอดดอยผ้าห่มปกนะครับ ก็เป็นยอดดอยที่สูงเป็นอันดับ 2 ของประเทศไทยนะฮะ สูงจากระดับน้ำทะเลที่ 2,285 เมตรครับ แล้วก็บนยอดดอยผ้าห่มปกแห่งนี้สามารถที่จะมองเห็น ยอดดอยอ่างขางได้ คิดว่าน่าจะเป็นด้านหลังนั้นนะฮะ โอ้ยอากาศเย็นมาก อากาศหนาวมาก อากาศหนาวมาก
นะ นี่นะคะ ก็มาถึงยอดดอยที่สูงที่สุดเป็นอันดับ2ของประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ตรงนั้นก็เป็น จุดชมวิว แล้วก็เป็นป้ายนะคะ เป็นดอยผ้าห่มปกคนก็เลยไปถ่ายรูปกันเยอะตรงนั้น เดี๋ยวเราไปดูป้ายใกล้ๆกันเนาะ เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงจุดสูงสุดของดอยผ้าห่มปกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ตอนนี้เราอยู่บนยอดดอยแล้ว อากาศตอนนี้ก็กำลังอุ่นครับ เพราะว่า พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
เริ่มขึ้นแล
อากาศเริ่มอุ่นละ
้ ว
ตอนนี้ก็ กำลังเย็นสบายเนาะ
ใช่ เราใช้เวลาในการเดินขึ้นมา
ก็ ประมาณชั่วโมงนิดๆ ชั่วโมงกว่าๆ ระยะทางที่เดินเข้ามาเห็นทางไกด์บอกว่า ประมาณ 3,500 เมตร หรือประมาณ 3 โลครึ่ง
ค่ะ
นะใช้ระยะเวลาประมาณ
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
กว่าๆ ตอนเดินมาก็มืดนะ
ๆมืดมาก
ทางมืดเลย ต้องส่องไฟมาตลอด
เรา ใช่ เราตื่นแต่ตี 3:30ออกมาตอนตี
ใช่แล้วขึ้นตอนประมาณตี 4
4
ใช่ครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินลงละ
ใช่ค่ะ
กลับเส้นทางเดิม
พอมาเห็นภาพบรรยากาศสวยๆแล้วก็หายเหนื่อยเลย
ใช่ครับ คุ้มค่าครับ กับความเย็นที่เจอ
ใช่
1 องศา
ใช่
ดีมากเลยครับ ถ้างั้น
ได้เวลาแล้วเนาะ ได้เวลาลง
เดี๋ยวเราลงกันดีกว่า
อยากกินมาม่าแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเรากลับไปที่เต็นท์กันดีกว่าครับ โอเค บ๊ายบาย บนยอดดอยผ้าห่มปก ด้านข้างก็จะเป็น อย่างเงี้ยสูงเลย เรียกว่าเป็นเขาเรียกอะไร
เหว
เป็นเหวเลยเป็นหน้าผาเลย ตอนกลางคืนเดินมาก็ไม่รู้เนาะ ไม่เห็นเพราะมันมืดไง แต่ตอนเนี้ยเห็นละ
ขาสั้น
เนี่ยดู ดูดิ
แล้วก็
ใช่ มันคือโหระพาจริงเหรอเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรเนาะ แต่นกบอกว่า มันคือต้นโหระพา ดูเอาเองแล้วกันว่ามันต้นโหระพาไหม ว่าแล้วก็จะเดี๋ยวเด็ดเอาไปทำผัดกะเพราดีกว่า
อืม
สำหรับที่มาของคำว่าดอยผ้าห่มปกนะครับก็จะดูจากต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็จะมี พวก ฟอพวกมอสพวกเฟิร์น
อ่าฮะ
เนี่ยปกคลุมต้นไม้ใหญ่ทุกต้นเลยเห็นปะครับ
อ๋อนี่ก็เลยเป็นที่มาใช่ไหมคะ
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าผ้าห่มปกนั่นเองนะฮะ
อืม
อากาศดีเนอะ เย็นสบายแล้วก็ มีเสียงนกร้องตลอดทางเลย
เย็นสบายแค่ได้จิบไวน์แดงก็รู้สึกจะดีมากเลย
ที่นี่อุทยานห้ามดื่มแอลกอฮอล์ แต่เมื่อคืนเราก็จัดเบียร์ช้างกันไปขวดหนึ่ง
ช้าง25 ปีด้วยสิ
แล้วตอนนี้เดินผ่านทุ่งโหระพาอีกแล้วนะ ฮะ สงสัยจะต้องเด็ดกลับไปทำกับข้าวกินจริงๆซะละ ไม่น่าเชื่อครับว่า ดอยผ้าห่มปกมีแพนด้าด้วย มันได้ความเป็นป่าจริงๆไม่เหมือนแบบตอน เดินทางไกลตอนเป็นลูกเสือ
จริงๆอยากเดินเดินเข้าป่าอย่างเงี้ยแล้วกางเต็นท์ทำอาหารกินก่อกองไฟเองด้วย
ก็ดีนะ
อืม
แต่ว่า อาจจะต้องลำบากตอนนี้ต้องขนขึ้นไปนั่นแหละ
ใช่ ต้องถ้าจะทำอย่างนั้นต้องหาที่แล้วก็เตรียมตัว
อุ้ย ใช่ใช่ใช่อุ้ยลื่นลื่น
ความอุ่นตัวมากเลย
ใช่เดี๋ยวลงไปแช่น้ำอุ่นๆที่บ่อน้ำพุร้อนฝางดีกว่า น่าจะสบายตัว
ใช่แล้วก็ตามด้วยนวดนะคนละชั่วโมง แล้วเดี๋ยวจะไปไหนค่อยว่ากันตรงนั้น โหใหญ่อะตัวเองมันคือมอสมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่มอส
อะไรอะ
ตะไคร้
บ้า ตะไคร้เหรออ๋อเออน่าจะใช่ถึงว่าในนี้มีโหระพาเยอะ
เออใช่ ทางขึ้นดอยผ้าห่มปกก็จะเป็นทางเดินข้ามเขาเนาะ ข้ามเนินก็จะมีทั้ง ขึ้นชันแล้วก็ลงชัน
ข้ามเราได้ไหม
ฮะ
ข้ามเราได้ไหม
ไปเล่นบนดอยไป ท่านใบชะพลูเหรอจริงปะเนี่ย
หอมยังทำได้ไม่ได้เราต้องรักโลก รักป่า นี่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 ดอกหงอนไก่นี่นี่แต่ตอนนี้เป็นหน้าหนาวก็เลยเปลี่ยนสี
ก็สำหรับดอยผ้าห่มปกนะครับก็จะเป็นทางที่เดินขึ้นดอยก็จะเป็นการเดินข้ามเขาเนาะ แล้วก็ จะเป็น ทางเดินก็จะเป็นการเดินขึ้นเขาและการเดินลงเขา ก็จะค่อนข้างจะมีความชันอยู่พอสมควร นะฮะ
ก็ต้องระวังเป็นระยะระยะเราจะมีไกด์โอ้ที่นี่เขาจะมีไกด์นำทางเขาก็จะบอกเป็นระยะว่าตรงนี้นะ มี ขอนไม้
อ่าใช่แล้วก็จะเดินนำทางกันไปกลุ่มๆก็จะเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่นี่นะคะนกขอแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบเดินป่า หรือคนที่เพิ่งเริ่มหัดเดิน มันอาจจะลำบากไปนิดนึง แต่ว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นดีๆ ที่ทำให้เราได้แบบสัมผัสกับธรรมชาติ จริงๆ ใกล้ตัวจริงๆ ทนเหนื่อยกันหน่อยแต่พอขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้ว โอ้โห หายเหนื่อยเลย
สำหรับทางเดินป่า ดอยผ้าห่มปกนะครับ ก็มีระยะทาง 3 โลครึ่งประมาณ 3,500 เมตรเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเดินเนี่ย ก็ต้องมีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างพร้อมสักนิดหนึ่ง นะครับ ไม่งั้นก็จะเดินลำบาก และก็กว่าจะไปถึงอาจจะใช้ระยะเวลานาน เพราะปกติ อย่างที่ไกด์บอก การเดินทางที่นี่3 กิโลครึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง ถ้าเดินตามปกตินะฮะ แต่ถ้าเกิด ร่างกายสภาพไม่พร้อมอาจจะต้องพักบ่อย ซึ่ง ถ้าขึ้นมาตี 4อาจจะถึงยอดดอยเนี่ย อาจจะถึง6 โมงเช้าหรือ6 โมงครึ่งเลย ซึ่งอาจจะไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นได้เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้น ประมาณแสงขอบแสงพระอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
ขึ้นประมาณ6 โมงครึ่งก็ขึ้นแล้วนะฮะ ก็อาจจะอดเห็นภาพสวยๆได้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมร่างกายมาให้พร้อม นิดนึง แล้วก็ดูสภาพอากาศนิดนึงค่ะ เพราะข้างบนอากาศค่อนข้างหนาวหนาวมาก
ตอนนี้เราเดินมาถึงจุดที่ เท่าไหร่เนี่ย
2,000 เมตร ก็จะถึงดอย
ตอนนี้
อ่ะเราลงมาได้ 2,000 เมตรแล้ว
ใช่ตอนนี้เราลงมาได้2 กิโลแล้วครับแต่จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ถ้าเกิดคนที่เดินขึ้นมาก็คือจะมาจุดที่ 2,000 เมตร
อืม
นะฮะก็จะถึงเดินต่อไปประมาณโลครึ่งก็จะถึงละ นะครับ
ใช่ค่ะ จะได้เวลาไปต้มมาม่ากินละ
ไปเรากลับกันต่อดีกว่า
โอเค
สำหรับเส้นทางในการเดินป่าของดอยผ้าห่มปกนะครับ เส้นทางในการเดินป่าเนี่ย ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเดินเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ไกด์นำก็ได้ครับเพราะว่าเส้นทางที่เนี่ยก็คือคนจะเดินจนเป็นเส้นทางที่เราสามารถมองเห็นได้ชัดอยู่แล้วที่เราจะเดินครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีทางแยกบ้างมีตรงนั้นตรงนี้แยกบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสองทางก็จะมันจบกันอยู่ดีครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดอยากจะมาเดินเนี่ย ถ้าจะไม่จ้างไกด์ก็ได้ครับเดินเกาะกลุ่มเข้ามาก็ได้ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วยนะฮะ
เออ
แล้วก็
ค่าไกด์ค่าไกด์ยังไงคะ
ค่าไกด์ที่นี่ เขาคิด ถ้าสำหรับเราเขาคิดเป็นคู่เนาะ คู่ละ300แต่ถ้าเป็นคนอื่นเป็นครอบครัวก็อาจจะมีการต่อรองกันว่า เท่านี้ได้ไหมเท่านี้ได้ไหม ใช่ครับก็ประมาณนี้ สามารถเดินทางมาเองได้ครับแล้วก็ ไม่ยาก ระยะทางก็เป็นจุดเริ่มต้นเบสิกของการ trekking เดินป่าครับ น่าสนเป็นตัวเลือกที่ เชื่อว่าหลายคนน่าจะชอบ เราก็ไม่ได้เอาแมสมาด้วยเนาะ ยังไงเจอป้ายแล้ว
นี่นะคะก็คือ ป้ายม่อนวัดใจ เราไม่ได้ถ่ายกันตั้งแต่แรกเพราะว่าขึ้นมาตั้งแต่ตี 3:30แต่ไกด์ที่พามาบอกว่าม่อนตรงเนี้ย เขาบอกว่ามันวัดใจยังไง วัดใจก็คือ จะใจหรือเปล่าที่จะขึ้นไปต่อนั่นแหละนั่นเขาก็เลยเรียกว่าม่อนวัดใจ ตอนลงมาก็เลยถ่ายมาให้ดูค่ะ เก็บภาพมาให้ดูเผื่อใครอยากจะมาวัดใจกันที่นี่เนาะ ค่ะแล้วเราก็เดินผ่านมาจนใกล้จะถึงทางออกแล้วจากที่เมื่อกี้เราไปเจอป้ายม่อนวัดใจเนาะ เราก็เจออีกประมาณ500 เมตรที่จะถึงทางออกที่เราก็คือลานที่เรากางเต็นท์กัน นั่นแหละ
จะได้กินข้าวเช้าแล้ว
เราจะได้กินข้าวเช้าแล้วแล้วข้าวเช้าของวันนี้ก็คือ อาหารเหลือจากเมื่อคืน
มาม่าหมูหมัก
มาม่าหมูหมัก
ไปเดี๋ยวเราไป ใกล้ถึงละเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันดีกว่า
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวดูเนาะว่าเราจะไปไหนกันต่อ
และตอนนี้เราก็เดินกลับมาถึงลานกางเต็นท์อุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกแล้วครับ สำหรับใครที่เป็นสายเดินเที่ยวป่าหรือชอบเดินชมธรรมชาติ เชื่อว่าดอยผ้าห่มปกเป็นอีกจุด destination อีกที่หนึ่งแน่นอนที่ทุกคนอยากมาเยือน เราจึงขอจบทริปนี้ไว้เพียงเท่านี้ ทริปต่อไปทนายเที่ยวทั่วจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามชมกันได้เลย สุดท้ายนี้ขอทุกคนกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามพวกเราเพื่อให้เรามีกำลังใจในการทริปต่อไปด้วยนะครับ